ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยห้าสิบสาม วรรคหนึ่ง ในการกู้ยืมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนั้น ถ้าไม่ได้มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญ จะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไม่ ดังนั้นหลักฐานการกู้ยืมเงินกฎหมายบังคับให้ต้องลงลายมือชื่อผู้กู้ก็ใช้ได้ เมื่อผู้กู้ลงลายมือชื่อแล้วแม้ลายมือชื่อของผู้ให้กู้เป็นลายมือชื่อปลอมก็เป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินที่สมบูรณ์ ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกเก้าสามศูนย์ทับสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หาก ชอบ ช่วยกด ไลค์ หาก ใช่ ให้กด แชร์ หาก ยูแคร์ ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ